วันนี้ก็จะพามาดูจากต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราได้ทำการเสริมราก ตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนก็เปิดแผล เออก็ก็เปิดผ้าเลยนะคะ แล้วแผลก็ติดสนิทกันแล้วด้วย แผลก็ติดกันแล้วด้วยนะคะ คราวนี้เขาก็จะเริ่ม พอติดกันก็เริ่มตัดกิ่งตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็คงจะต้องเอาออก ก็ดูโตขึ้นนะคะ จ้ะโอเค โอเค อันนี้ก็สนิทกันแล้ว อันนี้ก็คือต้นทุเรียนหนึ่งปีแล้วเขาก็ตัดยอดด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้สูงเกินแล้วก็ให้เลี้ยงกิ่งให้แข็งแรงอะค่ะ เมื่อเราตัดยอด สังเกตจะดูยอดข้างบนนะคะเพื่อนๆใบเขียวงามค่ะ